สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เข้ามาในช่องของ เอม Tarot นะคะ 189 นะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานเนาะว่าครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของ ต้องการอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องนี้แล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เอ็มกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ็มพูดก้าวล่วงประการใดนะคะเอ็มต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หากมีคำพูดอะไรที่ อาจจะแบบ ฟังแล้วทำให้รู้สึกอึดอัดรู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีนะคะเอ็มก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ถ้าใครฟังรู้สึกเราชอบเราใช่นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ดูกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้กันนะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานกันหน่อยนะคะ สัก4ใบนะ ว่าพลังงานของแต่ละท่านนะคะ วันนี้ที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นยังไงกันบ้างนะ9ถ้วยนะคะบ่งบอกว่าเป็นคนที่รักตัวเองเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะ ฐานะการงานการเงินค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะคะ เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะสำหรับความเป็น9ถ้วยนะคะแล้วเป็นยังไงกันต่อพลังงาน เป็นคนที่ปรับ balance ปรับสมดุลภาวะอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรมากกว่า1อย่าง2อย่างขึ้นไปนะคะ เป็นคนชอบทำอะไรแบบ อาจจะจับงาน2อย่างทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ให้เห็นถึงการปรับภาวะปรับสมดุลทิศทางอารมณ์ตัวเองได้ดีมากๆด้วย ว้าว เป็นคนมีทรัพย์นะคะ <laughs> ช่วงนี้คนที่เข้ามาดูคลิปของเอ็มนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนมีทรัพย์มีเงินทั้งนั้นเลยนะ บ่งบอกถึงที่ดินอสังหา ใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็ได้ที่ดินนะคะ การมีทรัพย์มีเงินเก็บนะ หรือว่าได้รับมรดกนะคะ จากครอบครัวอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานอีก1ใบนะ มองว่าเป็นคนที่มีความครบพร้อมมากๆนะคะสำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเอ็มในวันนี้นะคะ เป็นคนที่มีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากๆ ความเป็นคิงถือถ้วย เซนส์สัมผัสดีค่ะ มีการตื่นรู้ในระดับที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นผู้รับและผู้ให้ แบบที่ดีมากๆด้วยนะคะ ผ่านโลกผ่านชีวิตมามาก มีความเข้าใจในระดับที่ ลึกซึ้งนะคะ เอ็มมองว่าเป็นแบบนั้นเลยนะ แล้วก็ เป็นคนที่ภูมิฐานด้วยนะคะ มีทรัพย์ มีมรดก รักตัวเองเติมเต็มตัวเองได้ดี นะคะ เซนส์สัมผัสก็ดีด้วย เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมากๆนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าวันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละท่านเทวดาประจำตัวนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนนะดูได้หมดเลยนะคะ ว่าวันนี้ท่านต้องการจะสื่อสารบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะก่อนหน้านี้ได้ไปเดินออกจากสิ่งใดที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตมาหรือเปล่า นะให้เห็นว่าก่อนหน้านี้อาจจะได้ไป เดินออกจากสิ่งอะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตนะคะกำลังค้นหาสิ่งใหม่ เพื่อไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่านะเดี๋ยวเอ็มขอ ละสิ่งเก่านะคะละสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะเป็นตัวตนใหม่ๆนะ แต่ถามว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันยังหลอกหลอนอยู่ในหัวอยู่ไหม มันยังหลอกหลอนอยู่ในหัวยังเครียดยังวิตกกังวลนะคะบางคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้อาจจะมีภาวะของการนอนไม่หลับด้วยนะคะช่วงนี้ เครียดนอนไม่หลับฝันร้ายนะคะ หรือว่ามันมีเรื่องของความกังวลมากๆหลายๆอย่างที่มาอยู่ในสถานการณ์นะช่วงนี้นะ แต่มองว่าสิ่งที่เป็นภาวะที่ทำให้ คิดมากกังวลมากนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอดูเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว นะคะ ขึ้นมาให้เอ็มเห็นด้วยนะ เดี๋ยวกันนะมันดีดออกมาเนาะเดวิล อาจจะเป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะความกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ เอ็มขอปิดหน่อย อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวได้ ค่อนข้างมีความวิตกกังวลมากๆนะคะ แต่ก็เหมือนว่ามีวิถีทางอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้มันอาจจะหนักมามากๆแต่ก็ เราก็ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็ด้วยสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังการทำงานหนักๆเกินไป ช่องท้องตั้งแต่ช่องท้องลงไปด้วยนะคะระมัดระวังด้วยนะ ก่อนหน้านี้ไปเจอใครทำอะไรไม่ดีไหมบุคคลที่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นรักที่ค่อนข้างจะศีลไม่เสมอกันนะคะ มีความกังวลเรื่องสุขภาพของแม่อยู่หรือเปล่าคะ นะ มีเกณฑ์ว่ามีความกังวลในเรื่องสุขภาพของแม่ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เอ็มมองว่ามีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ มีการตื่นรู้ในระดับไปอีกระดับหนึ่ง มีสัมผัสที่6มีญาณอย่างรู้นะคะ จะรู้สถานการณ์ล่วงหน้าได้ด้วยนะ แต่มันยังมีอะไรที่มันยังทำให้เราอาจจะมีความเครียดความกังวล หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นสีเทาๆ บางอย่างที่มันความเป็นเดวิลอะค่ะ คุณไสยไสยศาสตร์ก็ได้นะ มนต์ดำก็ได้นะคะ ที่ยังครอบเราอยู่นะช่วงนี้อยู่นะคะ แต่เหมือนว่าเรากำลังจะเคลียร์มันออกมาแล้วนะ เรามองว่าเคลียร์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะโปร่งจะโล่งขึ้นจะสบายขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้โดนควบคุมในเรื่องของการเงินการเงินการทอง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะ เดี๋ยวเอ็มขอขยาย Devil หน่อยแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวขอขยาย Devil หน่อย ว่าเป็นอย่างที่เอ็มคิดหรือเปล่า เอ็มมองว่าอาจจะไปเจอบุคคล ที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เติมเต็มตัวเองได้ดี รักตัวเอง หลงตัวเอง ไปเจออาจจะก่อนหน้านี้ไปเจอภาวะคนหลงตัวเองมานะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะ ไปเจอภาวะคนหลงตัวเองมาคนลักษณะเนี้ยค่อนข้างจะวนเวียน อยู่ในชีวิตเราพอสมควร นะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้เหมือนว่าให้เห็นว่าเราเดินออกมาแล้ว แล้วก็แสดงว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ค่ะ เป็นในอดีตที่ผ่านมาต้องให้เห็นว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบมีจิตใจอบอ้อมอารีเกื้อกูลเมตตากรุณาพอสมควรมากๆเลย แต่ การเมตตาการกรุณาของคุณ กลับถูกด้อยค่านะคะ เพราะว่าคุณมักจะให้อภัยได้เสมอ นะ อันนี้คือข้อเสียนะ เดี๋ยวเอ็มขอดูต่อนะคะ แต่มองว่าคุณจะมีความสุขขึ้นนะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะปลดล็อกเป็นตัวเองได้ดีมากๆจะมีเสน่ห์ปลดล็อกตัวเองได้ดีหลายๆในหลายๆด้านนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งของปัญหานะ มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน หรือคนที่คนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว หรืออาจจะเป็นความรักครั้งเก่าก็ได้นะคะ เหมือนมีการวนเวียนกลับมาเราสร้างปัญหาอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ ให้กับเรื่องของความคิดวิตกกังวล นอนไม่หลับ นะ แต่ว่าด้วยตัวตนของคุณเนี่ยค่ะ เป็น8ถ้วย เดินออกจากความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นออกมาแล้ว แล้วกำลังจะมีความสุขในเร็วๆนี้ นะคะ ยังขอดูต่อก่อนนะ ขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ เหมือนคุณอยากความเป็นห้าดาบเนาะอยู่ในความคิดภายในใจของคุณนะคะ บางทีคุณมีอารมณ์อาการอยากจะเอาชนะบ้างหรือเปล่านะมันเหมือนคุณยัง บางครั้งรู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจเรื่องพวกนี้แล้วอยากจะปลดปล่อยเรื่องพวกนี้แล้วแต่บางครั้งมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกในแง่คิดของการที่ยังถูกใครกระทำไม่ดี นะคะในเรื่องของคำพูดอยู่นะคะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองด้วยนะ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะThe Emperor นะอ่ะเดี๋ยวเอ็มขอขยาย ขอขยายหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเอ็มค่อยพูดทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ มองว่าอะไรที่มันเป็นภาวะหนักๆภาวะอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มองว่าคุณก้าวเดินออกมาแล้วแล้วก็เหมือนกำลังจะมีการเริ่มต้นทำให้ตัวเองมีความสุข รักตัวเองได้มากขึ้นเยียวยาตัวเองได้ดีนะคะแต่มองว่าผ่านจาก การ ผ่านจากด้วยตัวเองมานะ ไม่ได้ เอ็มมองว่าเหมือนแบบไปผ่านอะไรมาแล้วมีความเข้าใจแล้วก็เดินออกจากสิ่งนั้นมาแล้วไพ่สรุปอะค่ะให้เห็นว่าคุณมีเกณฑ์จะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของงานความมั่นคงนะคะฐานะ เอ็มขอดูอีกสักหนึ่งใบไพ่สรุป มันเป็นไพ่ของบารมี บารมีอาจจะมีโอกาสนะคะโอกาสภารกิจการงานที่ให้คุณได้ไปเริ่มไปทำ นะเรามันสร้างให้เห็นถึงความมั่นคงอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณมองโอกาสให้ดีนะเหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะรอคอยกับโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ นะเรามองว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ แน่นอนสิ่งที่คุณไปผ่านอะไรมาในอดีตอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะอยู่ในขั้นที่เป็นบารมีที่ดีมากๆความมั่นคงบารมี ความเก่งนะคะในตัวคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะค่อนข้างเห็นว่าเดี๋ยวบทสรุปของคุณนะคะ สิ่งที่คุณไปผ่านมาสิ่งที่เหมือนคุณจัดการคุณต้องไปจัดการทำให้คุณเคลียร์มีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิตนะคะการรอคอยการค่อยๆวางแผนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันจะทำให้คุณอุดมสมบูรณ์แล้วมีความสุข พลังไพ่ของ The Emperor ค่ะเป็นคนที่มีบารมีมากๆแล้วมีความพร้อม นะคะทั้งคิง ถือดาบทั้งสี่ไม้เท้านะคะมาประทับที่ มาขยายความที่ The Emperor เนาะ เพราะฉะนั้นเอ็มมองว่า คนที่เข้ามาชมในคลิปนี้วันนี้พลังงานของคุณนะคะบทสรุปแล้วอะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะไปผ่านในเรื่องของวิบากกรรมคุณไสยมนต์ดำหรือใครทำอะไรไม่ดีหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักที่ไปเจอคู่กรรมคู่เวรมาก็ได้เดี๋ยวเหมือนคุณจะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขและมีบารมีด้วย มากๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ นะจะได้เจอคนที่มีเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะมีเกณฑ์ได้ถึงขั้นแต่งงานด้วยกันได้เลย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอดูต่อนะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยละกันค่ะ วันนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ เอ็มขอดูคำแนะนำจากไพ่นะคะว่า แล้ว ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการจะแนะนำ อะไรเพิ่มเติมเราต้องว่าเราจะไปทิศทางไหนหรือควรวางตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงต่อไปนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้ลุยนะคะ เดี๋ยวจะมีภารกิจอะไรใหม่ๆให้คุณได้ทำนะคะอาจจะมีงานเข้ามาให้คุณได้ทำ นะคะหรืออาจจะมีคนทางไกลติดต่อสื่อสารเข้ามาได้นะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานได้ด้วยค่ะ จริงๆด้วย มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะอาจจะเป็นเรื่องของงานได้หรือได้เคลียร์อะไรหลายๆอย่างที่มันอึดอัดก่อนหน้านี้คุณจะมีไฟลุกขึ้นมาทำแล้วคุณจะได้เคลียร์นะคะ ดีมากๆเลยนะ คำแนะนำที่ให้เห็นนะคะ เนี่ยจริงๆด้วยค่ะ อะไรที่ไม่ใช่คุณละคุณเดินออกมาได้แล้ว ไพ่เห็นว่าวันนี้อะไรที่ไม่ใช่ในชีวิตของคุณนะคะคุณได้ละได้เดินออกมาแล้วนะ สิ่งเก่าอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะแต่เหมือนคุณมองหาโอกาสที่ดีกว่าที่มันตอบโจทย์กับชีวิตคุณมากกว่า เดินออกมาจากความอึดอัดนะคะหรืออาจจะยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องในเรื่องเก่าๆนะมันยังรั้งยังยึดติดยังทำให้คุณคิดไปคิดวกไปวนมานะคะถ้ายังไงทำสมาธินะเคลียร์จักระนะคะมองว่าจักระที่6ของคุณนะถูกปิดกั้นอยู่นะคะ ลองทำสมาธินะคะ ลองทำสมาธิดูนะเผื่อจะเคลียร์ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้เห็นว่ายังอยู่ในภาวะบางครั้งยังอยู่ในภาวะของอารมณ์ที่ยังคิดอยู่กับอึดอัดอยู่กับเรื่องเดิมๆยึดติดกับเรื่องเดิมๆคิดซ้ำไปซ้ำมาวกไปวนมากับเรื่องเดิมนะคะทั้งที่จริงๆอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณได้หลุดออกมาแล้วเคลียร์ได้แล้วนะคะระวังเรื่องของความคิดนะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย มองว่าเคลียร์ได้แน่ๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะไพ่ The Empress นะ เป็นตัวแทนของพระแม่โลกได้ด้วยนะคะ พระแม่รัศมี พระแม่ธรณีนะ ใครที่นับถืออยู่นะคะ ก็พลังงานช่วงนี้อาจจะได้ไปเกี่ยวข้อง มีบุญสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับท่านนะคะทำบุญกรวดน้ำนะลงดินนะคะระลึกถึงท่านนะ แล้วก็บ่งบอกว่าเหมือนไพ่มาแนะนำว่าอะไรที่มันยังเคลียร์มันยังอึดอัดอยู่ ให้คุณลองนั่งสมาธิเคลียร์จักระที่ 6 ของคุณนะคะ หลายๆ อย่างคุณเดินออกมาได้แล้ว หยุดกลับไปคิดวกไปวนมากับมันนะคะ แล้วคุณน่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์ ใครที่มาทำในอาชีพของเสริมสวย ความสวยความงามหรือการเกษตรนะ คุณจะไปได้ดีมากๆเลย นะคะ แล้วก็ความเป็น The Empress เนาะเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ราศีพฤษภนะคะ คุณจะอุดมสมบูรณ์อยู่ในจุดที่เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ ผ่านโลกผ่านชีวิตมาเยอะ เข้าใจชีวิตมามาก รู้จักให้รู้จักรับที่ดีนะคะ เป็นผู้ให้ แต่เป็นผู้ให้ที่รู้จักการให้อะค่ะ แล้วก็รู้จักการปกป้องตัวเองได้ดี แล้วก็ ปกป้องครอบครัวได้ด้วยนะคะให้เห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอมขอดูไพ่ Oracle นะ อีกสัก3ใบนะคะ วันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะ ถ้าวันไหนมันแบบมัน flow ก็จะพูดเร็วนิดนึงนะคะ แล้ววันไหนแบบมันอึดอัดมันก็จะช้านิดนึงนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวเอ็มขอดูไพ่ Oracle ค่ะ อีกสัก3ใบนะ ว่าจะมาบอกอะไรนะคะAngel นะคะ คุณมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่ประจำตัวคุณคอยแนะนำคอยชี้แนวทางให้กับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย เวลาคุณจะทำอะไรอะค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์นะคะ คอยแนะนำคอยอยู่ปกป้อง นะคะ คอย guideline ให้กับชีวิตของคุณ ดีมากๆเลยนะ ว้าว การพึ่งพาตัวเองอย่ากลัวที่จะบินเดี่ยว นะคะสำหรับ คนที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เคยร้องขอร้องนะคะ ที่จะขอความช่วยเหลือจากใครหลายๆคน เคยต้องอยากขอพึ่งพาอาศัย นะคะ เวลาต้องการขอความช่วยเหลือ ต้องคอยพยายามขอความช่วยเหลือ คอยพึ่งพาอาศัยคนคนอื่น เพราะว่ามองว่าคุณเป็นคนที่เวลาใครต้องการการพึ่งพาอาศัยจากคุณนะคะคุณยินดีที่จะให้ แต่เวลาคุณขอพึ่งพาอาศัยใคร มองว่าคุณจะไม่ได้รับในสิ่งสิ่งนั้นนะแล้วเดี๋ยวคุณนะคะจะยืนได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างามนะคะแล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณมีการ guideline นะคะจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากครูครูบาอาจารย์คอย guideline ชีวิตคุณคอยนำทางชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณอาจจะสามารถยืนได้ตัวเองอย่างสง่างามมากๆเพราะว่าพื้นดวงไพ่สรุปของคุณเป็น The Emperor แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเวลาคุณได้ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือคุณมีความเมตตาให้กับใครไปแล้วคุณไม่ได้รับ การเกื้อกูลกลับมามันเป็นบททดสอบมันเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้เสริมสร้างบารมีเพื่อให้คุณได้มีบารมีนะคะ เราบอกเลยว่าสำหรับคนที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ เดี๋ยวพลังงานคุณนะคะจะเป็นคนที่มีความพร้อมมากๆมีบารมีสูงมากๆนะ แล้วอีกหน่อยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวจะมาบอกภารกิจคุณค่ะว่าสิ่งที่คุณสั่งสมมาสร้างสมมา บารมีที่เกิดขึ้นในตัวคุณ ในการที่คุณต้องยืนหยัด และดำรงด้วยตัวคุณเองเนี่ย คุณจะได้ไปทำภารกิจอะไรหลังจากนี้นะคะคุณอาจจะได้เกื้อกูลผู้อื่นความเป็น The Empress ขึ้นมาในไพ่คำแนะนำเนาะคุณอาจจะต้องไปเกื้อกูลผู้อื่นต้องดูแลผู้อื่น แต่ว่ามันจะ มีการเกื้อกูลและการดูแลที่มีการปกป้องตัวเองได้อย่างชัดเจนและมีขอบเขตที่ดีนะคะ เพราะว่าในพื้นดวงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเกื้อกูลผู้อื่นโดยที่คุณไม่ได้มีขอบเขตในการปกป้องชัดเจนตัวเองได้ดีนะConfrontation นะคะการเผชิญหน้าต่อสู้อย่างชาญฉลาดอาจจะมีอุปสรรคอะไรนะคะเดี๋ยวสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีบททดสอบบทเรียนใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณนะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ต้องเรียนรู้ให้คุณได้ต้องยืนหยัดให้คุณได้ต้องแบบ ใช้ความเป็นตัวตนของคุณเองเนี่ยค่ะในการที่จะเผชิญหน้านะแล้วบอกเลยว่าคุณสามารถทำได้คุณไม่ต้องห่วงเลยคุณมีศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาประจำตัวคอย guideline คุณอยู่นะคะคุณจะทำได้อย่างกล้าหาญ นะ แล้วมันเหมือนเป็นการเสริมสร้างบารมีให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปในวันนี้นะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมใครที่ฟังแล้วชอบใครที่ฟังแล้วใช่นะคะฝากกดติดตามเอ็มด้วยนะคะฝากสนับสนุนช่องเอ็มนะถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดนะคะก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะวันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับการทำคลิปในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ